นี่งานวันนี้เหลือแค่เช็ดกระจกอย่างเดียวใช่ไหมแตง
ใช่จ้ะ
งั้นก็รีบจะได้ทำให้มันเสร็จ
เดี๋ยวบัว
อะไรแตง
ทำไมวันนี้หน้าแกซีดแปลกๆ แกแอบไปทารองพื้นผิดเบอร์มาหรือเปล่าเนี่ย
บ้าเหรอฉันไม่เคยแต่งหน้าอย่ะ
งั้นก็แปลกนะฉันว่าจะถามอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้สิฉันไม่เคยสังเกตตัวเองอะ หน้าฉันซีดมากเลยเหรอ
มาก
เออช่างเถอะรีบทำตรงนี้ให้มันเสร็จๆจะได้ไปเช็ดกระจกแล้วก็จะได้พักกัน นี่แกสองคนเนี่ยอย่าอู้นะแล้วก็เช็ดให้มันดีๆด้วย
รู้แล้วล่ะ เพราะว่าแก
ว่าแกน่ะสิ ฉันเช็ดจนมือจะหงิกแล้วอู้อะไร
บัว
บัว นี่แกเป็นอะไรเหรอบัว
ไม่รู้อะ
เฮ้ยบัวบัวบัวเฮ้ยบัวบัวเป็นอะไรอะบัวบัวตื่น บัว
บัว
บัวฟื้นสิบัว
บัวได้ยินไหมบัว
บัว
บัว
บัวเฮ้ยออนบัวรู้สึกตัวแล้วอะ บัวค่อยนั่งนะ
เมื่อกี้แกรู้ตัวไหมเนี่ยอยู่ๆแกก็หน้ามืดหงายหลังลงมาเลยอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าเป็นอะไร อยู่ๆก็ หน้ามืดไปเลยอะ
ฉันว่าแกอย่าเพิ่งพูดมากเลย เอาเวลาไปหาหมอไปตรวจเช็คให้ดีดีกว่า ว่าแกเป็นอะไรกันแน่อะ
เออจริงด้วยไปให้หมอดูซะหน่อยดีกว่าแก
ก็ดีเหมือนกันนะแก
ตอนนี้ไหวไหมเนี่ย
มันอยู่เลยอะ
หลังจากที่หมอได้ตรวจร่างกายของคนไข้แล้วนะคะ หมอพบว่าคุณมีอาการของภาวะโลหิตจางหรือภาวะซีดอะค่ะ
เกิดจากอะไรอะคะคุณหมอ
เกิดจากการที่ร่างกายของคนไข้มีปริมาณเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ ก็จะส่งผลให้ร่างกายของคนไข้มีอาการซีด อ่อนเพลีย แล้วก็เหนื่อยง่ายค่ะ ก็หลักๆนะคะ ก็จะเกิดจากการที่คนไข้ขาดสารอาหารประเภทธาตุเหล็กค่ะ
คนที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยค่ะ มีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
ผู้ที่ขาดธาตุเหล็กอาการจะไม่แน่นอนนะคะคนไข้ อย่างเช่นหงุดหงิดง่าย อ่อนเพลีย หรือว่ามีอาการนอนไม่หลับ หรือบางรายเนี่ยมีภาวะหัวใจล้มเหลว บางรายที่เป็นนานๆนะคะ ก็จะมีอาการซีดอยู่ด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะ มีวิธีป้องกันหรือว่ารักษาเบื้องต้นไหมคะคุณหมอ
มีค่ะคนไข้ง่ายมากด้วยนะคะ แค่คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน รับประทานอาหารที่มีสารอาหารประเภทธาตุเหล็กสูงๆ เช่น ตับ เลือด หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หรือคนไข้จะทานยาบำรุงโลหิตอันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่ช่วยอธิบายแล้วก็ให้ความเข้าใจในการรักษาโรคโลหิตจางกับดิฉันนะคะ งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ ยินดีขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ มองอะไร
สีหน้าแกดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ซีดเหมือนรองพื้นผิดเบอร์เหมือนเมื่อหลายวันก่อนอะ
อ๋อ นี่ก็แซวอีกแล้ว
ฉันชมอย่าไม่ได้แซว แล้วนี่คุณหมอบอกแกว่าไงบ้างเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
หมอก็ให้ยาเสริมธาตุเหล็กฉันมากิน เพราะว่าฉันน่ะเป็นโรคโลหิตจาง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เออเที่ยงนี้พวกแกสองคนจะกินอะไรกันอะ
ฉันเอาเหมือนเดิม
แล้วบัวล่ะ
ฉันขอเป็น กะเพราตับหมูแล้วกัน
ฮะ ปกติแกไม่กินเครื่องในนี่
ก็ เพื่อสุขภาพน่ะ ต้องหัดกินหน่อย หมอบอกว่าตับเนี่ยมีธาตุเหล็ก เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคโลหิตจางอ่ะ
โห นี่ฉันเพิ่งรู้นะว่าอาหารมันก็จำเป็นต่อสุขภาพเหมือนกันอะ
คนอย่างแกจะไปรู้อะไรล่ะยายแตง อย่างแกนะไม่มีวันขาดสารอาหารหรอก มีแต่สารอาหารเกินนะสิไม่ว่า
โห แรงอะ แต่ก็เรื่องจริงแฮะ